สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะจ้า มาแล้วจ้า มาแล้ว น้ำฝนพาแซ่บมาแล้วจ้า มาจ้าพี่น้อง มื้อนี้สิพามากินส้มจ้าพี่น้อง สิพามากินหมากกระทกรกบ้านเฮาจ้าพี่น้องนี่ ภาษากลางเอิ้นเสาวรสจ้าพี่น้อง มาจ้าพี่น้อง มาแซ่บนำกันจ้า แจ่วเผ็ดจ้าพี่น้องมื้อนี้ ปาดลงไปเลยจ้าพี่น้อง น้ำลายแตกพี่น้อง หอม มาเด้อจ้าพี่น้อง เบิ่งเนี่ย มาแซ่บๆนำกันเด้อจ้า แซ่บพี่น้อง ฉ่ำแฮงจ้ะ ส้มๆหวานๆพี่น้อง ใส่กับพริกเกลือนี่แซ่บคักจ้ะ มาจ้ะพี่น้อง เตรียมแล่นพี่น้องมื้อนี้ จวดคัก กำลังสุกพี่น้อง อู้ หอม ฉ่ำๆเลยจ้ะพี่น้อง แซ่บแฮงจ้ะพี่น้อง คืออยากพี่น้อง เอาเม็ดมันออกก่อน เสียวแข้ว มาจ้ะ ส่วงนำกัน ยำแฮงบ่ได้พี่น้อง เสียวแข้ว ส้มคัก ส้มคักส้มแน่พี่น้อง บักนาวไหม เอาเม็ดมันออกก่อนพี่น้อง เม็ดมันขม ขึ้นคอพี่น้อง อ้าย ส้ม คลุกให้มันเข้ากันพี่น้อง แล้วก็ตักซดเลยจ้ะ แซ่บแฮง เบิ่งแหน่พี่น้อง เบิ่งแหน่ อุ้ย มาเด้อจ้ะ แซ่บๆ นำกันจ้ะ อันนี้พอสู้อยู่พี่น้อง เปรี้ยวหวาน พอสู้ได้ แต่บักนาวนี่ส้มแฮงจ้ะ คืออยากกินส้มกินแจ่วพี่น้อง แซ่บมาก คน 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 เผ็ดพี่น้อง เผ็ด พี่น้องมึงเนี่ย หน่อยย้ำยางพี่น้อง เสียงไก่กวนพี่น้อง ไก่ก็อยากนำคน เข้ากันดีไหมจ๊ะ บักกะทกลูก กับแจ่วผงไหมพี่น้อง เข้ากัน เข้ากัน ไอ้กินแบบนี้แซ่บกว่าแบบขวดใส่ถ้วยแล้วกัน อันนั้นเด้อพี่น้อง ขวดใส่ถ้วยแล้วเทน้ำจิ้มใส่ไหมพี่น้อง มันบ่แซ่บส่ำกินแบบนี้เลยพี่น้อง แบบนี้มันได้ขวดได้หยังไหมพี่น้องนี่ แซ่บหม่องนี้ล่ะจ้ะ กินสุดท้ายพี่น้อง จวดจัด ตักใส่อีกพี่น้อง บักนาวนี่บ่สู้เลยพี่น้อง ส้มแฮง อันนี้พอไหวอยู่จ้ะ ว้าว มาจ้ะพี่น้อง แซ่บคัก สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องน้ำฝนพาแซ่บนำเด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆ ไปเด้อจ้า สวัสดีจ้า